สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกทุกท่านกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือสูตรเลขเด่น S17 นะครับประจำงวดที่1เดือน4ปี59นะครับ ตัวเลขในงวดนี้นะครับมีตัวไหนกันบ้าง และงวดที่แล้วนะครับเลขที่ได้ลงไป ตัวไหนเข้าบ้างมาดูกันนะครับ งวดที่แล้วนะครับนี่เป็นเลขชุดเดิมนะครับที่ผมได้ลงไว้นะครับ ประจำงวดที่16เดือน3ปี59นะครับใช้6ตั้งเลขเด่นที่ได้ในงวด ที่แล้วนะครับก็คือ242นะครับ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกนะครับ3ตัวท้ายรางวัลที่1นะฮะ918นะครับ2ตัวล่างนะครับหรือ2ตัวท้ายนะครับ32นะครับ ผลนะฮะในงวดที่แล้วเลขที่ลงไปนะครับ242นะครับเลข2เข้านะครับ เข้า2ตัวท้ายนะครับหรือว่า2ตัวล่างนะครับ มาดูงวดนี้กันนะครับงวดที่1นะครับเดือน4ปี59ผมใช้8ตั้งนะครับ ผลลัพธ์เลขที่ได้นะครับก็คือ790นะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับว่าสูตรนี้จะเดินดีต่อเนื่องหรือเปล่านะครับ ก็นี่เป็นตัวเลขชุดเดิมนะครับที่ผมได้ลงและกระดาษชุดเดิมนะครับเพื่อ ให้สมาชิกได้จำได้ง่ายนะครับ สูตรไหนนะฮะสูตรนี้หรือว่าสูตรไหนๆนะครับถ้าผิด2งวดติดนะครับผมจะเลิกลงนะครับ ผิดงวดหนึ่งนะครับแล้วกลับมาเข้าเหมือนเดิมก็ยังถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ละสูตรนะครับผมวัดประมาณ1ปี24งวดนะครับผิด 2-3 งวดนะครับถือว่าผ่านนะครับยังไงก็ลองติดตามกันดูกันแล้วกันนะครับสำหรับ เลขเด่นนะครับ ในงวดนี้หรือว่างวดต่อๆไปนะครับ วันที่1เดือน4ปี59นะครับก็ลองจับตาดูกันแล้วกันนะครับลุ้นผลไปพร้อมๆกันว่า สูตร S17 นะครับจะเดินดีเข้าต่อเนื่องหรือเปล่านะครับ สลับเลขเด่นนะครับ790นะครับก็คือ3ตัวนี้นะครับก็ลองติดตามกันดูแล้วกันนะฮะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับ ในสูตรต่อๆไปนะครับที่ยังไม่ได้ลงนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ